สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาโชว์ทุเรียนค่ะ แล้วก็ เห็นไหมคะทุเรียนสวยไหมสวยเนาะแต่ก่อนที่จะโชว์สับทุเรียนสับอันนี้ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ สับอันนี้นะคะ จะครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อให้เห็นว่า เสิร์ฟผลไม้ค่ะ จะได้กินพร้อมกันไม่ใช่เรากินคนเดียวแพงเพราะสวยที่สุดในบ้าน <laughs> คือทุเรียนนะคะ สวยที่สุดก็ต้องกินทุเรียน <laughs> อันนี้แตงโมนะคะ ของสองหนุ่มอู้แดงนะ ดีเหมือนกันค่ะถึง แตงโมก็ดีนะคะ ทุเรียนก็ดีอันนี้โชว์นี่มาโชว์ทุเรียนโดยเฉพาะแต่ว่ามาผ่าแตงโมครึ่งนึงให้ดูก่อนเนาะ โอเค ทุเรียนไทยรัฐก็ นี่ค่ะ กล่องแรกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไทยรัฐจะให้ดูว่ามันได้ไหม เนาะ โอ้เปิดยากแท้มีกล่องหนึ่งไทยรัฐกินแล้วกล่องนี้แหละค่ะไทยรัฐกิน ถ้ากินกล่องนี้แล้วเนี่ยเอาออกไปแล้วเห็นไหมคะกล่องนี้หวานหวานที่สุดนะคะ รุ่นนี้ไทยรัฐชอบเห็นไหม ไม่ต้องนิ่มมากแต่ว่าหวานมากนะคะ นี่กล่องนี้เป็นดวงใจเลยนะ โอเคกล่องต่อไป ว้าว โอ้ยอันนี้สาวน้อยค่ะ อันนี้ นิ่มข้างในเนี่ยเห็นไหมคะนี่นิดนึงกดเดี๋ยวก็จะลงถ้ากดแห้งมันจะพังนะอันนี้หอมเลยเปิดขึ้นมาอ่ะกล่องนี้กินวันที่สอง อันนี้ก็ดีนะคะเนี่ยบอก นี่เห็นไหม มันสุกค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูทุกกล่องเลยจะชิมให้ดูด้วย โอ้สวยทุกกล่อง บอกเลย มันบ่พลาดได้ <laughs> เปิดบ่ได้ <laughs> เขาอ่านมาดีเปิดบ่ได้ งานเข้า แน่น พักเดียวกัน ไม่ได้ Oh my god no <laughs> อันนี้ใหญ่มากเดี๋ยวจะชิมยมนี้ให้เบิ่ง ดีทุกกล่องอันนี้สุกที่สุด อันนี้สุกอันดับสอง อันดับสาม และอันนี้สาว15 15 20 25 25 20 30อ่ะ40 up อยู่ประมาณนี้นะคะก็จะแบบว่าเห็นไหมคะ40 up มันก็จะประมาณนี้ในความรู้สึกไทยรัฐคิดไปเองนะอันนี้30 up มันก็ยังตึงอยู่ใช่ไหมแต่มันก็ยังนิ่มยังหวานอันนี้ก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมคะความแตกต่างไทยรัฐให้เห็นโอเคมีสองลักษณะคือสองแบบเนาะ เห็นไหม อันนี้ แบบ วัยรุ่นใช่ไหม ความกรอบมันก็จะประมาณนี้แต่มันสุกนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ มันนิ่มข้างในอันนี้ใช่ค่ะ โอเคค่ะก็จะเอาหมวกให้ดู เห็นบ่คะ มันสุดยอดจริงๆนะคะไม่ใช่ธรรมดา ได้ยินเสียงไหม ความกรอบของวัยรุ่นนะคะ โอเค อันนี้กล่องหนึ่งผ่านไปเนาะ สวยมากเลยนะคะต้องบอกว่าสวยมากทีเดียวแค่กล่องหนึ่งผ่านไป กล่องที่สองก็คือ จะมีความนิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ทำไมถึงว่ามั่นใจขนาดนั้น เพราะว่าเห็นไหมเดี๋ยว มั่นใจสิเพราะว่า เห็นไหมคะความนิ่มมันจะกดได้ลึกกว่า มันก็จะ นี่ก็อร่อยอ่ะก็กรอบนุ่มนี่ใน30 ปีใช่ไหมอายุประมาณนั้น นะคะอันนี้20 15อะไรประมาณเนี้ยก็จะตึงไปหน่อยกรอบนิ่มแข็งเนื้อนิ่มเนื้อแน่น น่ากินอะไรค่ะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานี่ก็จะรุ่นไล่เรื่อยๆทะลักเหลือ30 40อันนี้สุกเลยค่ะ หวานมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้สุดยอดเดี๋ยวจะชิมอันนี้ให้ดู มันหลายพวกตัวนี้ ต้องให้จานนึงเดี๋ยวจะเอาอีกจานมาให้ดูนะนี่ค่ะ มันสวยมากนะคะ เห็นบ่ค่ะ สวยอิหลี มีทุกรุ่น สุกก็มี ก็กรอบก็มีได้ทุกดีเลยอันนี้สุกมากต้องกินเดี๋ยวนี้อันนี้หวานมาก แต่ถ้าอยากชิมอันนี้ให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะเอาอีกจานมาอันนี้ถ้าจะกินจะสุกมากแล้ว กล่องนี้ต้องที่หนึ่งค่ะ เพราะว่า ทำไมกล่องนี้ต้องที่หนึ่งคะ เพราะว่ามันนิ่ม มันก็ไม่ถึงกับนิ่มมากนะคะแต่ว่ามันหวานมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูอีกนิดนึงด้วย ชิมโชว์นะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งกินกับแฟนด้วยวันนี้ เห็นไหมคะอันนี้กล่องนี้ก็จะประมาณนี้ มันหวานคักในเบิง ความหวานมันค่ะเห็นปะ ทำไมถึงมั่นใจว่ามันหวานค่ะ แล้วมันหอมผิดว่าถ้ามันสุกมากหน่อยมันก็จะหอมขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ โอเคนะคะแล้วก็จะถ้าอยากชิมมันไหนให้ดูก่อนดีไหมอันไหนดี ชิมมันสุกไปก่อน ดูเดี๋ยวเอานี่ไว้นี่ก่อน ถ้าเราจะซิมอันนี้นะเนี่ยนะ30อัพเนี่ยนะ เดี๋ยวจะยัดเขามันคืออันไงถ้ามันจะยัดเขาดิ ให้สาธิตวิธีกินทุเรียนแบบไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะ จับไว้แน่นๆแล้วก็ยัดเข้าไป <laughs> มาฮะ มันก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ อันนี้หวานกว่า เพราะเมื่อกี้ไทยรัฐกินอันหวานไปก่อน มันก็เลยแบบ ค่ะ แบบเนี้ย <laughs> การกินทุเรียนไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ <laughs> แต่อร่อย มาซิไม่เบิงเสื่อมมากี่กันเบิงเอา ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาสวัสดีสวยๆก่อน กี่ให้ดูแล้วมันเป็นแบบมันแซ่บอีดีค่ะเนี่ย แต่อันนี้หวานค่ะ อันนี้ค่ะหวาน40 อัพหวาน ค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะ เอา <laughs> ก่อนจากกัน แซ่บเลยค่ะ สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ พบกันไทยรัฐใหม่นะคะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะ เดี๋ยวไทยรัฐมาทำกับข้าวให้ เดี๋ยวไทยรัฐมาทำกับข้าว ชีวิตไทยรัฐนี่แหละค่ะ ตอนนี้วันนี้โชว์ทุเรียนก่อนเนาะ แล้วก็ชิมให้ดูนิดนึงด้วยค่ะ ว่าสวยจริงๆ เห็นไหมคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จากกันด้วยทุเรียน บ๊ายบาย สุดยอดทุเรียน